นะ4 เดือนไม่ยุบสภาถึงวันนั้นเนี่ยคุณก็เหมือนกับพรรคการเมืองบางพรรคที่ตบัดสัตว์ นะครับพรรคการเมืองไหนก็แล้วแต่ไม่เอ่ยชื่อหรอกนะครับใครที่หักหลังประชาชน นะครับหาเสียงอย่างหนึ่งถึงเวลาทำอีกอย่างหนึ่ง พอโดนจับได้ยอมจำนนบอกว่าอะไรเนี่ยเทคนิคการหาเสียง นะครับพวก นะมีพฤติกรรมในลักษณะ หลอกลวงประชาชนหรือว่า ไม่มีความจริงใจกับประชาชนเนี่ยพรรคพวกนี้ก็จะต่ำ10ไปเรื่อยๆ หรือว่าพรรคทางภาคอีสานภาคใต้นะครับนะเดี๋ยวนี้พรรคทางภาคใต้ก็หัวหน้าพรรคก็ลาออกแล้ว สุขภาพไม่ค่อยดี สุขภาพหัวหน้าพรรคสุขภาพของพรรคก็ไม่ดีฮะ ตกต่ำกันหมดอะ อะไรที่มันไม่ดีอะตกต่ำอะวันๆเนี่ยคุณหาเสียงอย่าง นะครับพรรคบางพรรคทางภาคใต้เก่าแก่ ด่าทักษิณทุกวันเลย คัดค้านนโยบายไม่ชอบทักษิณถึงเวลาไปกอดจูบกับทักษิณหวังเพียงตำแหน่งรัฐมนตรีโดยอ้างว่าได้ตำแหน่งรัฐมนตรีมาจะดูแลประชาชนได้นะครับเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้คนใต้เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย นะพวกกูไปเลือกพวกมึงมาก็คิดว่ามึงจะทำอย่างที่มึงพูด พอถึงเวลามึงก็ไปอยู่กับทักษิณนะครับนะทั้งที่ ตอนหาเสียงนี่ก็ด่าทักษิณยับเลยด่าเพื่อไทยด่าอะไรต่าง พรรคพวกนี้ก็วันหนึ่งก็จะโดนประชาชนสั่งสอน นะครับนะสุดท้ายแล้ว ก็เชื่อว่าตกต่ำนะครับแล้วบางพรรคทางภาคใต้นี่ก็เปลี่ยนหัวหน้าพรรคแล้ว นะครับเพราะไปต่อ ก็ไปไม่รอด นะครับก็พรรคพวกนี้ทางภาคใต้ก็เปลี่ยนแล้วก็โยนให้กับเจ้าของพรรคเก่าพวกคนแก่คนเฒ่า นะครับอย่างในชวนหลีกภัยนายบัญญัติอะไรพวกเนี้ย เอาผู้เฒ่ามาบริหารต่อ นะครับผู้เฒ่าอย่างนายชวนนี่ก็มีความซื่อสัตย์สุจริต นะครับเป็นปูชนีบุคคลของคนทางใต้แต่ก็พูดง่ายสภาพร่างกายก็หมดสภาพแล้ว นะครับอายุจะเท่าไหร่90แล้วมั้งลุงชวน จะไปกันไหวหรือนะครับ จะเอาลุงชวนมาเป็นหัวหน้าพรรคส่วนตัวผมคิดว่าผมไม่ไหวแล้ว แกเท่าไหร่จะ90แล้วมั้ง นะครับยุคนี้มันยุคเขาเรียกอะไร Gen Z นะครับคนเป็นหัวหน้าพรรคก็อายุสัก30กว่า40นี่ผมว่าแม่งก็แก่เกินไปแล้วเพราะฉะนั้นยุคนี้เป็นยุคของคนรุ่นใหม่อย่างผมเอง62 63นี่ถือว่าคนแก่แล้วนะ วันๆมานั่งจัดรายการเนี่ยก็คือ มาย้อนอดีต นะครับ แล้วก็ มองมุมมองต่างๆว่าเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไอ้คนแก่ๆหมดสภาพแล้วเหมือนผมนี่ก็หมดสภาพนะผมตื่นขึ้นมาตี 4เนี่ย ศึกษาหาความรู้อ่านหนังสือคุยกับนักข่าวคุยกับแหล่งข่าวคือต้องศึกษาหาความรู้ นะครับโลกมันเปลี่ยนไปเยอะ นะครับสมัยก่อนมีกระดาษสมัยก่อนมีเทป อะไรต่างๆเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างโลกมันกล้องถ่ายรูปก็ไม่มีแล้วเหลือแต่มือถือ นะครับการพิมพ์การอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้แม่งไม่ต้องมีพนักงานพิมพ์แล้วมันใช้ AI มันก็พิมพ์ได้แล้ว เพราะฉะนั้นใครที่เป็นเสมียนพิมพ์ดีดต่อไปแม่งก็ไม่มีงานทำ นะครับการขายของขายอะไรต่างๆอินฟลูเอนเซอร์เดี๋ยวนี้ก็เอา AI มาขายแทนแล้ว ทาง TikTok บานเลยเห็น นะครับนะโลกมันเปลี่ยนไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นแก่ๆเฒ่าๆนะครับที่ฟังผมอยู่เนี่ยปรับนิสัยปรับสันดานนะ อย่างพี่เดย์60กว่านี่ก็พยายามจะปรับนิสัยปรับสันดาน นะครับให้มันทันลูกๆหลานๆนะครับนะรุ่นเรานี่มันไม่ใช่ทหารเกณฑ์ไม่ใช่นายสิบที่จะไปรบตามชายแดนแล้ว นะครับคน60กว่านี่ก็คือคนที่นั่งมองความสำเร็จของลูกหลาน เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปชี้นำหรอกบางคนบอกโอ้ย พรรคส้มเป็นพรรคเด็ก นะครับนะครับเด็กมันโง่ไปเสียรู้ผู้ใหญ่พรรคส้มไปยกมือให้น้ำเงินนะครับ ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนบรรดาคนแก่หรืออยากจะเรียกว่าไอ้แก่ทั้งหลายที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์พรรคส้ม นะคุณไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับคุณมันหมดมันเปรียบเหมือนยาหมดอายุแล้วไอ้พวก60กว่า70เนี่ยวิจารณ์พรรคส้ม นะครับเนี่ยพรรคส้มโดนหลอกอะไรต่างความคิดของเด็ก กับความคิดของคนแก่อย่างพวกเราเนี่ยมันคนละยุค เขาไม่จำเป็นต้องมาคิดเหมือนเรา นะครับคนในประเทศไทยไม่จำเป็นทุกคนต้องคิดเหมือนกันบางคนชอบ นะรักสถาบันรักทหารก็เชียร์กันเข้าไปครับ นะเชียร์ทหารเข้าไปครับ นะครับรักทหารเชียร์ทหารอนุรักษ์นิยมก็ว่ากันไปแต่อย่าไปพาดพิงเสรีนิยมคุณดูในอเมริกาดิ นะครับนายอะไรอะชาลีเคิร์กอะไร อนุรักษ์นิยมแล้วก็ไปโจมตีไอ้พวกเสรีนิยมสุดท้ายก็โดนแหละ โดนลูกปืนไปนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับใครเชียร์ทหารก็เชียร์ไปแต่ไม่ต้องไปด่าพวกเสรีนิยม ใครอยากจะปิดด่านก็ปิดไป ไอ้คนที่เขาไม่อยากปิดด่านก็อย่าไปบอกเขาขายชาติเป็นไส้ศึก ไอ้พวกนี้ไม่รักชาติพวกขายชาติไม่ต้องครับคุณอยากปิดก็ปิดไปด่านไอ้คนเขาอยากเปิดก็เปิดไป ส่วน จะเปิดได้ไม่ได้ก็แล้วแต่รัฐบาลรัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบ นะครับเพราะในประเทศเนี่ยมันต้องมีเห็นเหมือนกันกับเห็นต่าง มันมีสองอย่างนะเห็นเหมือนกันกับเห็นต่างคนเห็นต่าง นะครับก็เรื่องของเขาไม่ใช่ไปแบบเฮ้ยไอ้พวกใครอยากเปิดด่านไอ้พวกขายชาติไส้ศึกไม่ใช่ครับเขาความทุกข์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันคนจนก็ทุกข์เพราะไม่มีจะกิน คนจนนะทหารก็มีความทุกข์เพราะลาดตระเวนแล้วเดี๋ยวขาขาดเดี๋ยวเสียชีวิต นะครับห่วงดินแดนกลัวเสียอธิปไตยนั่นก็เป็นความห่วงของทหาร คือแต่ละคนมันมีความทุกข์ต่างกันทหารบอกว่าถ้าเปิดด่านเมื่อไหร่ฮุนเซนมันจะแข็งแรง และมันจะมาทำลายประเทศเราเพราะนั้นต้องให้มัน ย่อยยับ ไปมันก็เป็นเรื่องของทหารครับ ชาวบ้าน นะครับทำมาหากินเขาไม่มีงานทำเพราะมันมี ปัญหาชายแดนเขาก็มีความทุกข์นักธุรกิจก็มีความทุกข์เขาลงทุนไปเขาเสียหายนักธุรกิจไทยนักธุรกิจชายแดนชาวบ้านชายแดนนะครับ นะฮะ นะครับหรือแม้กระทั่งนักลงทุนญี่ปุ่นเขาก็ลงทุนในไทยลงทุนในเขมรเขาเดือดร้อน นะครับทุกคนก็ต้องฟังเขาไม่ใช่ไปด่าเขาเอาทัวร์ไปลงบ้างเดี๋ยวเขาก็มองว่าอ้าว เขามีความเดือดร้อนเขาอยากเปิดด่านนะเราไปด่าเขา นะครับเขาเป็นนักลงทุนมาลงทุนในไทยลงทุนในเขมรต่อไปก็ย้ายการลงทุนไปประเทศก็เจ๊ง นะครับเรารักษาอธิปไตยได้แต่ว่าอย่าลืมนะเราต้องกินข้าว ปากท้องต้องมีเงินในประเทศเราไม่เพียงพอท่านหลายคนเนี่ยเวลาดูข่าวเนี่ยเข้า AI บ้างครับ ไปเข้า AI ไปดูนะครับเงินในประเทศไม่พอนะครับเราต้องอาศัยนักลงทุนจากต่างชาติแม้กระทั่งอเมริกา นะครับมาเฟียระดับโลกอเมริกามันยังต้องบังคับให้ต่างชาติเอาเงินไปลงทุนให้ไทยไปลงทุน ให้เกาหลีไปลงทุนให้ญี่ปุ่นไปลงทุนให้ยุโรปไปลงทุนเพราะอะไรมันต้องการเงินลงทุนจากต่างประเทศ เงินลงทุนภายในประเทศมันไม่พอใช้หรอกครับเพราะนั้นเนี่ยไอ้พวกที่ไปด่าญี่ปุ่นอะไรต่างเนี่ยเอาพอสมควร รักชาติได้แต่อย่าถึงขนาดบ้าคลั่ง ไปเที่ยวด่าเขาทั่วไปหมดอะไรใครที่ไม่เห็นด้วยกับกูกูก็ด่าเขาหมดไม่ใช่เอาพอสมควรนะ เดี๋ยวต่อไปญี่ปุ่นแม่งก็ย้ายฐานการผลิตไป เพราะอะไรไปด่าไปละเมิดศักดิ์ศรีเขาประเทศไทยไม่ได้มีศักดิ์ศรีอยู่ประเทศเดียวทุกคนมีศักดิ์ศรีหมด นะครับเพราะนั้นก็กราบเรียนนะครับรักชาติแต่อย่าคลั่ง นะครับตอนนี้ทหารนี่เป็นฮีโร่ครับเดินสายครับแม่ทัพเดินสายตามโรงเรียนมหาลัยนะครับ นะปลุกเรื่องการรักชาติถามเป็นเรื่องดีไม่ดีแต่ในขณะเดียวกัน นะครับเรื่องการเมืองกับการรักชาตินี่คนละเรื่อง นะครับนะรักชาติก็รักชาติไปเรื่อง เขมร นะครับเรื่องการเมืองพวกนักศึกษาต่างๆเหล่านี้ก็เลือกส้ม 99.99 เลือกส้มนะครับเพราะนั้นการเมืองกับทหารนี่คนละส่วนทหารก็นะมีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยไม่ให้คนมา ลุกล้ำ นะครับไม่ให้เสียดินแดนอันนี้เป็นหน้าที่ทหาร ทหารเขาจะพูดอะไรก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องเขาเป็นมุมมองของทหารแต่ขณะเดียวกันเรื่องการเมืองคนละอย่างทหารไม่เกี่ยว นะครับที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีบางคนไปประท้วงแล้วก็เสร็จแล้วก็ไงปิดถนน ปิดสนามบินแล้วก็ไปเชิญทหารมายึดอำนาจ นะครับแล้วไอ้พวกปิดถนนก็ได้ประโยชน์ก็คืออะไรได้เป็นสว ได้เป็นสนชกันเต็มบ้านได้เป็นอะไรต่ออะไรองค์กรอิสระ นะครับไปตั้งพรรคการเมืองเป็นรัฐมนตรีกันเพราะอะไรเพราะว่าแบ่งหน้าที่กันทำเอามึงไปเดินขบวนไปปิดถนนพอบ้านเมืองเสียหายได้จังหวะปุ๊บทหารมายึดอำนาจ นะครับนั่นทหารอีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าทหารเผด็จการชอบเผด็จการชอบยึดอำนาจแต่ทหารที่แบบ นะต่อสู้กับเขมรเนี่ยไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าทหารที่ทำเพื่อชาติ คนที่ต้องไปล้มตายขาขาด6คนที่ผ่านมาคนพวกนี้คือคนที่ทำเพื่อชาติ นะครับจนถึงวันนี้เห็นได้ข่าวว่า ไอ้คนไหนที่ล้มตายจะได้10 ล้านยังไม่ได้นะก็ฝากรัฐบาลนะครับสรุปแล้วเนี่ยไอ้ที่คุณบอกจะให้เขาศพละ10 ล้านเนี่ยให้เขาหรือยังหรือว่าแค่คอนเทนต์ นะครับหรือแค่คอนเทนต์เพราะนั้นเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีแต่ทหาร นะครับไม่ได้มีแต่อนุรักษ์นิยมมีเสรีนิยมด้วย นะครับนะเสรีนิยมก็คือคนที่กล้าแสดงออก ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับทหารเพราะฉะนั้นไอ้พวกเปิดด่านก็อยากเปิดก็เปิดไปไอ้พวกอยากปิดก็ปิดไปในประเทศมันสามารถอยู่ร่วมกันได้ นะครับ นะฮะ มันสามารถ อยู่ร่วมกันได้ไม่ใช่ว่า ถ้ามึงอยากเปิดด่านแล้วมึงเป็นพวกขายชาติไม่ใช่ครับ นะครับดูในอเมริกานะครับพวกอนุรักษ์นิยม นะครับอะไรที่มันรุนแรงไปสุดท้ายมันก็เจอเนี่ยนะ sniper บ้างอะไรต่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยการติดตามข้อมูลข่าวสารนะเข้า AI บ้างนะคนในประเทศมีทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านฝ่ายที่ชอบทหารฝ่ายไม่ชอบก็มี นะครับไม่มีใครผิดใครถูกหรอก นะฝ่ายหนีทหารก็มี <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารก็กลางๆฝ่ายที่ชอบเพื่อไทยก็มี นะครับฝ่ายที่ชอบส้มก็มีชอบน้ำเงินก็มี นะครับเข้าใจนะ ครับนี่ก็ความคิดเสรีนิยมนะครับใครเข้ามาในเพจผมเนี่ย นะครับบางคนก็บอกทำไมไม่พูดเรื่องเขากระโดงทำไมไม่พูด